เหตุเกิดแถวแถว ซิตี้พาร์คนะครับผม กำลังจะออกเลยครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ้มตามนะครับ ควันเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับผม รถติดบานเลยครับตอนนี้ มีคน มีคนทำไฟฟ้าอยู่ตรงเสานั้นด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับผมตรงหัวรถนะครับ โอ้โห ควันขึ้นเลยครับคันนั้น ผมว่าจะไปตรงนั้นพอดีนะครับ ดีนะครับที่ออกมาช้า เจ้าหน้าที่กำลังซ่อมไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับผม นี่ควันก็เริ่มหายแล้วครับตอนนี้ ติดยาวแล้วครับตอนนี้มาจากบางพลีนี่ติดติดยาวเลยนะครับ รถที่มาจากบางพลีจะไป จะมุ่งไปทางบางบ่อนี่ติดยาวเลยนะครับนู่นครับ ตอนนี้น่าจะติดตั้งแต่ไทยวัสดุมาเลยนะครับผม คลองส่งน้ำไทยประกันนี่ติดมาเลยครับผมตอนนี้ เกือบไปนิดเดียวครับคนทำไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนะครับผม เมื่อกี้ยางกิ้งลงมาแล้วเมื่อกี้ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่อไปครับผมผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ